สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูเอ่อ เก้าอี้นะเก้าอี้นั่งทำกับข้าวนั่งนั่งซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อะนะ อ่ามีลูกค้าเขามาสั่งทำอยู่สามตัวนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะแต่ความหนาของเหล็กก็ประมาณสามมิลนะนะ ที่ใช้ทำอะนะสามมิล แต่ขามันเนี่ยขาขาจะเป็นสแตนเลสอะนะ เพราะบางทีซักพงซักผ้าอะไรจะได้ไม่ขึ้นสนิมอะนะขามันอะนะ ขาจะเป็นสแตนเลส แข็งแรง อ่าขานี่ก็หนาสามมิลอะนะ อ่าขา ข้างล่างก็จะเป็นเหล็กยึดอย่างเงี้ยนะ มีสามตัวเขาสั่งสามตัวนะ เราก็จะพ่นสีให้อย่างนี้แข็งแรงพวกเนี้ยขึ้นไปขยมขยมก็ ทั้งวันก็ไม่หักอะนะ อ่าพวกนี้แข็งแรงมากอะนะ ไม่ใช่ว่าเป็นบางๆอะนะ แบบทนทานเลยอะทีเดียว จบอะนะ จะเป็นสแตนเลสก็ได้อะนะจะเป็นสแตนเลสอะนะส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่ทำบางๆ เหมือนตามท้องตลาดนะส่วนใหญ่เราก็จะทำแบบหนาๆนะ ถ้าเป็นสแตนเลสก็จะอยู่ประมาณสองมิลนะนะ อ่าถ้าเป็นสแตนเลสอะนะสแตนเลสก็ทำส่วนใหญ่ก็จะทำงานสแตนเลสอะนะ พวกเก้าองเก้าอี้อะไรอย่างเก้าอี้นั่งทำกับข้าวหรือนั่งอะไรอย่างเงี้ย เอาเอาไอ้แบบเข้ามาที่เหลา ก็จะประมาณนี้อ่าทีนี้ใช้แบบเป็นสีหลุมอะนะพ่นนะสีหลุมเขาเขาเรียกสีหลุมอะนะ อันนี้เป็น ต้นแบบเขาอะนะ ที่เขาเอามาให้ทำนะให้สูงเท่านี้กว้างเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะ นี่คือเป็นต้นแบบเขานะ แต่เขาก็บอกว่าไม่ต้องให้เหมือนขนาดนั้นอุ้ยถ้าเหมือนก็ ยากนะตรงเว้าตรงอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็ทำยากนะ ความสูงอ่ะตัวใหม่นี่ก็จะจะสูงสูงกว่านิดเดียว อ่าสูงสูงกว่าไม่ถึงประมาณครึ่งเซน อ่า สูงสูงกว่าไอ้อันต้นฉบับอ่ะนะ จริงๆแล้วมันเท่ากันนะสูงเท่ากันแต่ทีนี้เราพอเวลาเรามาใส่ไอ้นี่ไงมันก็เลย สูงขึ้นนะนะ ใส่ไอ้ลูกยางอ่ะตรงตรงตีนมันนะนะมันมันก็เลยสูงขึ้นกว่าหน่อยนึงอะนะ ปกติก็สูงเท่ากันนะนะ นี่เป็น ต้นแบบที่เขาเอามาให้ทำนะให้กว้างเท่านี้นะสูงเท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ย คือเขาถนัดนั่งประมาณนี้นะ อ่า ด้านล่างก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะ เอ่อ ด้าน ข้างหลังอะนะ เราก็จะพ่นตรงพ่นสีให้หมดอะนะ อืม อ่า ทนทานแข็งแรง อันนี้ก็เหมือนกันนะนะ ก็จะพ่นสีให้หมดอะนะ เพราะว่า ป้องกันสนิมอะนะ เพราะว่าพวกนี้มันเป็นเหล็กอะนะ พวกข้างบนเนี่ยเป็นเหล็กหมดนะนะ ยกเว้นขามันอย่างเดียวขาเป็นสแตนเลส แต่เราก็พ่นสีไปเพื่อความสวยงามอะนะ อ่า ถ้าใครสนใจจะเป็นเก้าอี้ อ่า เหล็กหรือสแตนเลสอย่างนี้ก็ มาสั่งทำได้อะนะ จะเอากี่ตัวกี่ตัวก็ขอให้บอกอะนะ จะเอาแบบแข็งแรงระดับไหนบอกได้เลยอะนะ เอาแบบจน ลูกได้
เกิดไฟ
สะใภ้ลูกเขยก็ได้อะนะ แล้วแต่ท่านจะสั่งอะนะ ผมมีหน้าที่ตามใจแฟนเพลงอยู่แล้วอะนะ อ่า ถ่ายให้ดูแบบช้าๆชัดๆอะนะ อ่า สีพวกนี้มันจะเป็นสีที่แบบไม่เรียบอะนะ เป็นสีไอ้เขาเรียกสีหลุมอะนะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะ สีที่เขาใช้พ่นพวกเครื่องเชื่อมพวกอะไรพวก อ่าแท่นสวงสว่านอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นสีตัวเดียวกันนะนะ แต่เรา เลือก เอ่อ สี สีนี้นะ แต่จริงๆเจ้าของเขาก็ <laughs> ก็ชอบสีแดงอะแล้วเขาไม่บอกก่อนหน้านั้นนะนะ
<laughs>
ก็เลยจัดสีนี้ให้เลย
คนก็จัด
ไอ้เราก็
จัดแล้ว <laughs>
ก็จัดไปแล้วจะทำไงได้ <laughs> ชอบสีแดงอ่ะ อ่า บอกช้าไปหน่อย ก็เลยได้สีนี้ไปอะนะ นี่ อ่า พอดีเลยขามันอยู่นี่ นี่ขา ขาสแตนเลส ที่เราใช้ทำขาเก้าอี้นะ นี่คือ คือ คือความหนาของมันสามมิลนะนะ นี่ อันนี้เป็นสแตนเลสนะนะ เป็นสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ดูดไม่ติดอะนะ เอาเหล็กดูดมาดูดมันไม่ติดอะนะ แต่มันเป็นเหล็กมือสองอะ นี่ อันนี้ก็จะยึดขายึดอะไรทุกตัวนะ ยึดขาไม่ให้โยกเยกนะ อันนี้ก็เชื่อมข้างในแล้วก็มาเชื่อมข้างนอกอีกนะ อ่า เพื่อความ แข็งแรงอะนะ นั่งไปเหอะคราวเนี้ย ถ้าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยทนอะนะ มันเป็นพลาสติกอะนะ แต่ก็ใช้ได้ระดับหนึ่งอะนะ แต่ถ้าจะให้ทนให้ดีก็จัดเลยแบบนี้เลย จะเป็นสแตนเลสก็ ก็ได้ ยิ่งถนัดในงานสแตนเลสอะนะ อ่า เป็นเหล็กก็ได้ ได้หมดอะนะ ถ้าใครสนใจก็มา สั่งทำได้นะที่เอกชัย แปดสิบสามทับหนึ่ง เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สาม สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า นะ สามารถที่จะมาสั่งทำ อย่าว่าแต่เก้าอี้เลย ไอ้ ไอ้ที่ ยากๆกว่านี้ก็มาลอง ลองมาติดต่อสอบถามดูว่าทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยไหม ส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะกลับไปมือเปล่าอะนะ อยากให้ทำอันไหนมันก็ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะได้หมดอะนะ อ่า อันนี้ของลูกค้า อันของตัวเองไอ้ที่เอาไว้นั่งทำงานนู่นอยู่ข้างนอกอะครับนู่น จะเป็นอย่างนั้นนะ แล้วไปเอามาดูหน่อยสิ
สารพัดสี
อ่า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  อะไร
ของลูกค้าสวยงามแต่ของตัวเองอะ
เขาบอกว่าช่างทำบ้านเนี่ยบ้านตัวเองไม่ค่อยสวยหรอก แต่บ้านคนอื่นนะสวย นี่ อันนี้เป็น เป็นช่างประจำไอ้เป็นเก้าอี้ประจำตำแหน่ง ของผมเองอะนะ
สามสี
นี่ นี่ของผมเองอะนะ แต่ของลูกค้าเนี่ยโอ้โหแวบเลย แต่ของตัวเองเนี่ยดูไม่ได้เลย อ่า จะเป็น จะเป็นซะอย่างเงี้ย ดูพยงพเยอหมดนะของตัวเอง ของตัวเองแทนที่จะสวยอะนะ มันจริงๆแล้วก็ไม่สวย มันไม่มีเวลาทำของตัวเอง มีเวลาทำแต่ให้คนอื่นนะนะ มีเวลาทำให้ลูกค้าไม่มีเวลาทำของตัวเองสวยๆแบบเขาอะนะ มันมันมันก็เป็นอะไรที่แปลกๆอยู่เหมือนกันนะ เหมือนช่างทำบ้านเนี่ยนะ บ้านช่างเองเนี่ยนะ ช่างทำบ้านเนี่ยไม่ค่อยสวยหรอกส่วนใหญ่อะนะ แต่บ้านทำบ้านลูกค้าแล้วสวยอะนะ ก็เหมือนอย่างเงี้ย อย่างของผมเองเนี่ยก็อย่างเงี้ย ผมก็ใช้นั่งทำงงทำงานบ้างอะไรบ้าง มันมันก็หลายปีแล้วนะเนี่ย เป็นจะมันจะกลายเป็นวัตถุโบราณเนาะ อืม อันนี้เป็นเหล็ก เป็นสแตนเลสแต่ช่วงบนสแตนเลสพอดีช่วงที่ทำอะนะสแตนเลสไม่พอก็เลยได้แค่เนี้ยก็เลย ก็เลยใช้เอ่อแค่เนี้ยเรื่อยมานะ แต่ของลูกค้าดูสิของลูกค้า คนละงานกันเลยอะ <laughs> เอา ยิ่งพูดยิ่งจะยาวไปวันนี้ก็คงจะจบเอ่อ คลิปลงเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ